อ๋อนี่คือการจีบเหรอมั่นครับนี่คือการจีบ ถ้าจีบแบบนี้ไม่ต้องหวังว่าจะได้ฉันไปเป็นเมียหรอกมนุษย์ ผู้ชาย อกสามศอกเอ้ย ไม่ต้องหวังจะได้ฉันไปเป็นเมียหรอกแค่มือก็ไม่ได้จับอย่างเด็ดขาด ฉันไม่เอาหรอกผู้ชายจีบลักษณะแบบนี้มือฉันก็ไม่ได้จับคอยดูสิ ผมก็ไม่เอาครับต้น กันหน้าตาเหมือนต้นว่างมาโดนตุ้มพบออกข้างทางลุย ลาดการดิดยังเต็มเม็ด ผมไม่เอาเหมือน เติ้นกับผมไม่มีทางได้จับมือ ใครจับมือผมถือว่ามาเลียมือป้า น่าในเปียก ใครจับมือผมถือว่ามาเลียมือเด็ดขาดนี่เปียกคิดว่าฉันไม่กล้าจับมือเปียกเหรอมัน ใครจับกันตู้ก็ถือว่ามาเลียมือแหมการจับมือมันจะยากอะไรนี่ฉันจับมือเห็นไหมฉันจับได้เห็นไหมนี่ฉันจับแล้วฉันจับได้เห็นไหม ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยนี่ มือนี่เวลาอาบน้ำกูไม่เปียกพุด นี่นี่พวกแกนี่นี่นี่พวกแกนี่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 เออกูเห็นอยู่นี่ ผลัดผ่านกันกูไม่เปียกเลย กูชูไว้ปะเนี้ย แกผมจะลาดเว้ยเปียกเว้ยอ้าวคนเราต้องอยู่ให้เป็นเว้ย ว่าไงก็ได้แต่จับมือเท่านั้น การจับมือป้อมป้อมเดี๋ยวไปยืมสันเลย ก้องแม่ครัวไปหาพี่โชไปหาพี่จินก็สันเลยแล้วขวกล้าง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 ให้เกลี้ยงให้หมดเลย ถือว่ามาเลียมือต้นได้แต่จับมือถามว่าเนี่ยกอดป้อมมาทันได้กอดผมไม่ให้กอดป้อมยอมตายป้อมไม่ให้กอดจับมือจับได้เรื่องกอดมันจะยากอะไรนี่นี่ฉันกอดได้เห็นไหมฉันกอดได้ฉันกอดได้เห็นไหมอย่าอะไรอย่าปล่อยบ้าเอ้า กูหนังโมอยู่ใจเย็นมันไม่วุ่นตะกี้กันละวัน รู้แกโมจังเร็วกูไปนี่ เปียก คือ ให้พี่ล่วงหุ่นมังกี้ เปียก ให้พี่ล่วงหุ่นมังกี้น้อง เปียก เปียก ให้พี่ล่วงหุ่นให้พี่ล่วงหุ่นมังกี้ ยกนี้ให้พี่ล่วงต่อยทีน้อง ยกนี้ให้พี่หลวงขึ้นไปต่อยเลยทีน้อง เปียก เปียก ไม่รู้เคลียกหน่อยมาเรียกเขากู เดี๋ยวตากูยังไม่อิ่มทีเลย เดี๋ยวตากูนกไอ้เล่ยกนี้ มึงคอยเล่ตามมวยวัดนกมวยสองเจ็ดไอ้เล่เลยวันนี้ว้า นอน ว่าไงเปียก ป้มต่อเช้าต้องไปอาบน้ำมนต์แล้ว เติ้นตกมือป้อมป้อมไปล้างได้แต่ว่ากันกอดแล้วตกไปสะดอกคลอถือศีลสักห้าวันนะ ต้องไปอาบน้ำมนต์ให้พอฐานทำน้ำมนต์รอน้อยเลยแล้วเรารู้ว่าเราตายแล้ว ยอมตายแล้วชีวิตนี้ เติ้นได้แต่จับมือเติ้นได้แต่กอดป้อมไอ้คำว่าพาป้อมไปนอน ไม่มีทาง ป้อมยอมตายเติ้นได้แต่รังป้อมในวิญญาณป้อมป้อมมาไป ยอมตายตรงนี้ประกาศตรงนี้เลยผมก็กูยอมตาย ถ้าพาไปนอนไอ้เรื่องจับมือกูจับได้เรื่องกอดมึงกูกอดได้ไอ้เรื่องพามึงไปนอนมันจะยากอะไรเดี๋ยวกูจะพามึงไปนอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวครับอย่างนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับนะเดี๋ยวครับนะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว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  คุณแก้วเราไปเดี๋ยวจะครับเจ้ายิ่งครับ อันเจ้ายิ่งลงเป็นถาดไอ้เปียกแล้วนั่นครับเจ้ายิ่งใหญ่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแหละครับ อันถ้ามันบอกว่าไม่เจ้ายิ่งไม่มีทางพามันไปนอนถ้ามันแล่งคือเหลาว่าเจ้ายิ่งไม่มีทางตกเป็นเมียมันไม่มีทางแล้วมันเป็นผัวแต่เจ้ายิ่งตกเป็นเมียมันแล้วก็ทีนี้ จริงด้วย คุณแก้วฉันลืมไปอ่ะอันนี้อย่าปล่อยความโกรธมาครอบงำครับ ขอบใจมากคุณแก้ว ฉลาดเกมโกงนะไอ้เปียกเนี่ยครับ เจ้ายิ่งต้องระวังกันเลยครับอย่าใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสินใจ จริงด้วย ขอบใจมากคุณแก้วเอาไปเลยห้าพันบาท ในฐานะที่เตือนสติฉันไปเดินทางเที่ยวในป่ากันต่อมา ไม่ใจอาหารมึงไอ้บอกกี้เฮ้อ แม่มปีดปีดแม่มกูว่ามาได้ทำบัตรที่คนนักตัวแล้วเลยเป๊ะเป๊ะกูไปตาย
แต่อ้าคนนั่งนี่อู้น่ะนับมือปืน ไอ้อ้านั่นเมาเหล้านักเดียวมา อ่านับมือปืน คนที่ไปอ้าคนมันต้องเมายอมใจก่อน นี่ร้านคาราโอเกะตรงนี้อย่างแล้วอ้อนัว ดอนตูมคาราโอเกะ เคยมั่งเลย เจ้าร้านเอามาที่นั่นคนนี่ เด็กร้านนี่ เอานี่เอามากินตรงนี้นี่ผู้หญิงใหญ่มานี่ เอามานี่เดี๋ยวนี่
สวัสดีค่ะ อีกินได้ช่างเลยค่ะ อยากอะไรบอกมั่งค่ะเอาเครื่องดื่มอะไรมั่ง ลาวเถาะลาวนอกลาวไทยอีเป็นเบียร์ซิ่งลีโอไอ้นี่เก้นเอาอะไรบอกเลยค่ะ
เอาแล้วเงามาตอน
ไอ้นี่ก็ค่ะแล้วเข้า กินน้ำของอาหารตั้งแล้วข้าว
ตามใจนี่ ตามใจลูกค้ามั้งไอ้มึง เอาแล้วเงาตอน
เบียร์ได้ไม่สั่งแตกเลือดมั้งเออค่ะ
ไม่เอา เอาแต่แล้วข้าว
ได้ค่ะแล้วข้าวได้ค่ะ อืม เอาค่ะ เกาตอนเลยค่ะ
โอ้ยเฮ้ย หมึกไอ้ด้วยนักนี่เรานี่ดำได้โอ้ย เนี่ยผมเนี่ยเราดีจริงไม่ทันกินเมาแล้ว ลืมเปิดอุด หมึกไอ้ได้เตะนักนี่กู ไอ้เอามาเลย ไอ้เอามาเลย
โอ้ยขวดเดียวเป็นหมึกหมดเลยอะค่ะ
เอามาเลย วันนี้มันเร็วอย่าแมงควัดเออ ไอ้เอามาเลย
อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอย่าใจอย่าใจร้อนเลยกับแกรมเลยมั้งไม่เอามั้งเออกับแกรม
เอาเลยมันอะไรเงี้ยเงี้ย เอาเอาใจตอดใจตอดกรอบเอาเอามัดเพชรกบมาเลยมันก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะนี่ค่ะกับแกรมตั้งให้พร้อมเลยค่ะ
เอาแล้วได้บางอ้น
เนี่ยค่ะเอาค่ะ ใจเย็นๆนะคะรองคาราโอเกะได้มั้งไหม
นี่ลงไม่ลง คาราโอเกะไม่ลง กินน้ำ เลยมันบอกได้เถ ไปเอามาเลย
โอ้ ต้นหมึกเม็ดเลยช่องขวดตีเดียว
ไปเอามาเลยขวดนี้มันแมวกวาด
อืม โอ้ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอ้ยขวดนะกันนะ อืมเอาค่ะ ใจเย็นๆนะคะ นะตีห้าเด็กราดเด็กเล็กก็นะจะจัดให้
ไอ้เอามาเลยกับแมมเอาบัตรคณาหมูกรอบเอายำเคยเค็มเอายำกุนเชียงปัดเป็ดกบใจตอดกรอบกบตอดกรอบ เอ่อต้มยำเครื่องใน มาปงต้มหม้อกล้วยเอามาเลย ตังมาเลยเดี๋ยวกูจ่ายเองเต่าแกไม่กิน
ค่ะค่ะค่ะนั่งให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจัดการให้กินค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนะของเรียบร้อยหมดเลยค่ะนี่พร้อมหมดแล้วนะคะอันนี้อาหารการกินจัดให้หมดแล้วค่ะ
มึกแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวเอามาเลย
เอาเลยแล้วค่ะ
เอามาเลย
ขวดนี้หมดแล้วนะคะนะ เออบริการช่วยขวดให้ค่ะ
โอ้ย ช่วยขวัญให้เรียบร้อยเลยเว้ย เอามาเลยคิดตังค์กันคุยไปแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวล่าไม้ด้วยค่ะนะอืมเอาค่ะ เอ่อตามเช็คบิลแล้วทั้งหมดกาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะ
อะไรก็
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาท
ต้องปันห้าร้อยห้าสิบสี่บาท เจ๊อาที่พี่อันไม่เอาเลย เอาลงมาแล้วบ่
เอาไม่ได้เลยค่ะต้นทุนเพลงค่ะกับข้าวกับเพลงนี่ค่ะว่าเงี้ยสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะต่อไม่ได้ค่ะตลอดห้าสิบสี่บาทนั้นดัดเถ่าแกด่าฉันตายเลยตัวเดี๋ยวใจ
ไอ้นี่ไม่เอา เอาลงมาแล้วบ่ บอกว่าทำเอมากินยกยกโยนไปรอบนะเอาลงมาหน้าบ่ให้ไอ้พี่อันไม่ต้องเอา
ไม่ได้เลยค่ะ
เป็นเรื่องแล้วมึงเป็นเรื่องแล้วไอ้น้ำทำเอมากู
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปตามเถ่าแกมาให้ค่ะ ว่าปลื้อกันไปเบาทั้งหมดยอดค่าใช้จ่ายสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาทครับ
ค้าง
ฮะ
ค้างไม่อ้อน
อ๋อไม่ได้เลยนี่ขาถีผมกระเช้าขาลูกน้องพวกก็ต้องใจกับข้าวต้องซื้อรายวันเดินมาค้างปนี้ไม่ได้
เอออย่างนี้แม่งยิงค้างไม่ได้ ไม่รู้ว่ากูเป็นไง อ๋อ ค้าง ให้ค้างไหม
ค้างไม่ได้ไอ้เบา
ค้างไม่ได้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  ถ้ากูค้างไม่ได้ กูขวัญเองวัดแนวนี่ ค้างไม่ได้
ค้างไม่ได้ไอ้เบา
เออเออเออ เอาต้องมาแล้วบ่ฮะ
สองพันห้าไม่ได้ต้องสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบสี่บาทนั่นกะตัง
เออเออเออ นี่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  นัดเดียวก็ได้ทันนะ นัดเดียวก็ได้ทันนะกันค้างไม่ได้อย่างนั้นกูเป่าหูนุดแน่ กูยิงได้ก็แน่
อย่างกี่นัดก็
นัดเดียว
นัดเดียว
เออถ้าไม่เชื่อกูยิงให้แน่ อืมนั่นเพื่ออืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอีมอนอย่างเอ็มเนี่ย บอกแม่งอย่างเอ็มบอกแม่ง นัดเดียวนัดเดียว
มึงกี่บอสนกร้อยแล้วก็เรา มึงไม่แลกไงชัดเองหรอว่ากี่นัดมึงกี่บอสก็จะว่าช่องนัด
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวก็ได้ทัน
อันยิงแล้วเว้ย
ยิงแล้วเลยนัดเดียวนี่นัดเดียวก็ได้ทัน
ถึงยิงเลยได้ไหม
ยิงไม่ได้หมดลูกตุ้นแล้ว
อืมอย่าปอม ต้องปัญหาดิได้ปืนบอกลุดกันกูลุดกัน
นี่ปันปลื้อเข้ามาไรอะ อะไรแล้วก็ว่ายืมตังค์ร้อยดิ ไม่เตะตังค์ไม่ให้ไหนทองเออ ฉันไม่ใจปลาจะไม่ได้จวดพี่กับเพื่อนก่อนเออเออ แต่ว่าก็มาต่อติ้นนี่ ร้อยเดียวคนเด้ได้ดอกอาซิบ นะร้อยเดียวลบมาตึงร้อยอาสิบใจทันทีไม่ได้เบลือได้บ้าครับเตือนนายทองเออไม่ใช่เอามาแทนไหนเบียร์นั้นไม่มี แม่ชีแม่ชี เตือนหนึ่งไอ้ดีแม่ชีนะ เบียร์ร้อยตอนนี้ไอ้ดีดีตอนนี้เจ็บตัวกูลงตองกูแล้ววะแก้ว กูให้ตองกูบาท แม่ชี หืม แม่ชี ร้อยหนึ่ง ไม่เตะเอามาเตะหน่อยแม่ชีแม่ชีเอามา แล้วมันวาดจานฟันปลอมจูดจับโต๊ะคอปะที เอาลบ กวาดร้อยร้อยดวงตองกุกลักกุกลักควันปลอม ไม่รู้ใครตัวตังมาที่วัวกวนกูเก็บเอากลางเดิน ควันปลอมเปรตด้วยจังอยู่กลางเดิน กวาดหน้าไม่โดดโดกมาน้อยใจกลางเดินแล้ว ฉันไม่ใช่มีเบี้ยมีตังค์ให้คนยืมนายตองเออไม่ได้เบลอไม่ได้บ้ากู เอาจัดกัดเปรตจน ใครดองเด่นยืมดังรอยคนกูไม่ได้เบลอกับจนว่าจีมอร้อย กูว่า หยัดแม่ไม่พึงได้เลยเพรดัน แก้วเพื่อน มึงอย่ามาเพื่อนกับกูแล้ว เอาไปไหนเราเบีย แล้วก็ว่ากูนัดเด็กเว้ย ไม่ได้เบื่อกับมึงไปก็จะว่างนี่โควิดตั้งเพเนาะหยัดแม่มติดตายโอ้งได้เพรเออ แล้วเป็นอะไรโควิด นี่กูมาแล้วเนี่ยโยมมาจากกูไปนั่นแล้วเนี่ยเมืองไหนมาจากกูไปกลานกู เราต้องทำตามกันจีกว่า กรมสาธารณสุขก็ประกาศและกรมอนามัยโลกเนาะใส่หน้ากาก เราต้องทำตามกฎระเบียบแล้วมาใจว่ากว่าเหมือนมึงไอ้เพชรไม่เจียวทุกคืนไปได้จังเป้เหยียดแม่มต่างบอกก็ปิดเดินในตองลองต่างน้ำเหยียดแม่มว่ากูแค่ ไม่ได้เบื่อกับมึงไม่ใช่เบียร์น้อยไปหาเด็กน้อยเหยียดแม่มโควิดมันติดตายโอ้งได้เปรตเด้อ อิจฉากูเลย หวานกูไม่ได้กันแล้วเหยียดแม่กูหลักกูตอนนี้เจ๊เบียร์กันลุย เหยียดแม่มก็ตับเตียงไปไร่วัดกุดจักเดียว ไม่รู้เปิดหรือยัง เหยียดแม่มไปโรงแรมเพชรก็ไปเพื่อมิกจะไปทำวีรกรรมกูไม่รู้ไปเลยบนนี้ เวนปฏิจจปคุณตุนว่าเอ๊ะ ว่าเพื่อนแม่แดงว่าไม่เพลงเร่ง แต่ว่าเล็กเล่ายาพี่นี่เจ้าอันเปื่อนยากูกูไม่ติดอย่างโยเลย กูค่อยมาไกโยแกว่าบ้า อ่ะไปตรงนั้นว่าส ปน ย่อมาจากโสเพณี โตเอ๋ยลำบากเหลือดี อีกสักกี่ปีจะได้เปลี่ยนใจ มีแขกมาหา รับทุกหน้าไม่ว่าใคร ถึงของเขา จะใหญ่ ลำบากแค่ไหนฉันก็จะทน ลงจากเตียงขี่ได้วะ อืมได้ทีเดียวกัน <laughs> มาจันมายอมมาจันลองจนจบนู่นเนี่ย ลงจากเตียงก็ให้พักผ่อนสิบนาทีพักหนึ่งชั่วโมงไม่มี แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ข้างบน กว่ารังมังคานิโครชวาปมาพล คืนหนึ่งไม่น้อยกว่าร้อยคน ต้องกัดควันทนแทบขาดใจ มือเกยหน้าผาก อาผากนอนร้องเพราะตอนนี้หนูเป็นน้องตั้งฟกตั้งพองหนูทนไม่ไหว ผู้หญิงขายตัวไม่ใจจะชั่วทุกคนไป ถูกหลอกขายซองต้องจำใจ น้ำตาต้องไหลตลอดทั้งปี กราบวิงวอนตำรวจภูธรบำรุงสุขช่วยจับแม่ลาวเข้าคุก ให้หนูพ้นทุกข์เสียที หนูเจ็บเหลือทนอยากหนีให้พ้นจากซ่องคดี ตำรวจต้องช่วยหนูที <laughs> หนูให้ยึดฟรีนะพี่จ๋าเอ๋ย <laughs> เฮ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ว้าย ผามาแล้วอ้า <laughs> บูเด็ก นี่แหละบูเด็ก โรยเด็ก พี่ดวงมานานเดี๋ยวมาอยากคะว่าไม่เห็นนายยินตายได้วันนะคะจำโควิดนะ
โอ้พอดีว่าไปมองติดกลางน้ำบินทุกวันกับผานวลดู
ใจจะไปมองหนูไม่มามองเนี่ย
โอ้เดี๋ยวหนูไม่ปักเสื้อเลยตีหนูโอเคอยู่แล้วนี่ป่านี่ป่านี่ไปแล้วโอเคแล้วแล้ว
เคยคะ
ผานวลสินวลสาวโอเคทุกคืนนี่ตีดังอยู่หน้าโลกกันมันแหละ
อ๋อนั้น
โอเคเออยุ่งกางเกงแล้ว
<laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้ ปลุกน้ำเหมือนนวลดังแต่กลางวันในกลางคืนจะโซนอน
เคยว่า
เล่นปัญญาเมียวะ ปลุกน้ำจนเมียนอนเพื่อนเมียไม่เผยโกรธ
ใจ
ติดจานดาวเทียมเหรียมด้วยแต่วัดนู่นหลุดใจลงในเนียงจองรำมารุน
เคยอะครับ
วัดที่นวลสาว เตรียมติดโควิดนี่เดินนั่งไม่ได้เล่นนวกโลเย็กเดี่ยวไม่โล
ใจอยากก็ปลดไก่เลย ปลดดอยางไก่
ไก่จัดยางตะเพไก่ไปเลย นู่นลำโพงนู่นตะไคร้ติดโตต้องต้องติดโตหลวงหน้าเพราะว่าต้องง่าเบียร์ซื้อคนเพราะว่าลำโพงนี่เลือดแต่ตายหน
ใจอยากก็ว่าไก่หรือ
อันแต่ว่าไว้ต้อยรถออกมาล่างใต้รถต้อยไรไม่ใจรอปอกเปิดตู้ไปตึ้งพวงมาเลยก็จะยัง
ใจว่าจำน้ำพีดิ ยำเม็ดเดียวนะคะนะอันนี้ก็ที่ร้านจานไม้คนมาหนังก็จะโหเศรษฐกิจจำแย่นี่ค่ะนะ
ตึงวันนี้น้องทำอะไรอันนี้น้องเปิดร้านไหม
เพื่อจานก็แต่วันนี้การจานข้ายำไม่เม็ดที่นี่ค่ะ ต้องต้องแรงกับเคยอ่ะ ว้าว ว้าวน้องเน็ต น้องเน็ตแม่มึง ผมไม่รู้ว่าน้องเน็ต โอ้เคยปะท้อง โบเด็ก โอ้เด็ก ตายตายโอ้แล้ว ดูห้ามพระเจ้าโอ้ยห้ามจริงใจเสื้อแดงด้วย อีเพศนี่เป็นโควิดเปล่าเนี่ย เป็นโควิดที่แม่มึง เจอแดงเพื่อนนี่เจอเกลียดแต่เคยมาด่านกูเข้าจะลอยแบบนี้เลย โควิดก็ดักตาโจ๊กกูไปอ่านจบกูไปเกียนนะ ก็ยิงหน้าปากเพเด้ เก้าเซเว่นนะก็กูไปเก้าอ้างก็ยิงเพก็เส้นเจอแต่พี่เออไปจะเขาเป็นกันง่ายๆเนาะมันภูมิต้านทานดี มึงนี่ภูมิต้านทานดี แห้งกว่ามันรอกมก ปีด คนใจดูโต๊ะคนยิ่งเบียดแต่เอิญ อย่าไปกว้างมันน้องเอ้ยอย่าไปกว้างวันนี้บายมาสั่งยำกินนักนิดนี่โอ้นี่ข้ายำเหรอข้ายำเด้ ว่าจะเป็นทำไมยำบนเน็ตเอ็ดปัดปี้เจก้อนดิ ไม่มีแต่เมนูไอ้เปียเด้อ แต่เดินสักทีว่ายำกุนเต็ดว่าว่าดีดวงแดงตกใจใจ คำปลูกมาแล้วไปบ้านที่นวลเศร้ากันที่ไม่รอดแล้ว อย่าบ้าไปที่ร้านปลาลบ น้องเจ้าร้องเพลงให้พี่ฟังสักเพลงสิกะ เสียงปล่อยใจดีนักร้องโกตัวเด้ น้องร้องเพลงไหนแต่เล็กกุมตาหนุ่ยกะ เจ็บแม่มเจ๊งแต่ด้วยแล้วอีเพลงนี้รุนน้อยก็แล้ว เด็กก็ไม่คุมตาหนุ่ย กูว่าจักทุวัน ไม่คุมตาหนุ่ยเนาะ ปีนี้น้องอายุแต่ได้จักคนสวยเจ็ดสิบสี่นะครับปีที่จันหนึ่งเจ็ดแม่มเจ็ดสิบสี่ยังเป็นกะลีอยู่เลย ไอ้ยะไม่จัดแต่ตัวเองเจ็ดแม่มจักแตดอุ้มได้เร็วเจ็ดเป็ดเป็ดคนเป็ดเรื่องบ้าบ้า กูอย่างเต้งอย่างตึงอย่างก็ตุกจวนแต่เป็ดเออ อ้า อย่างตึงอย่างตึงเจ็ดแม่มยืนย้อนมันตับรัว อาจจะไปกว้างอะไรลองเราร้องเพลงไอ้ปีดงกว้างเพลงจะผางให้ทิพย์ ผางให้ทิพย์เลย จะไปดูท่านจงมาขายได้จะกับบที่เป็นวัด <coughs> เหยียดแม่โควิดไหม แต่ถ้าพี่ดวงร้องเพลงกันจันกว้างได้ค่ะ ดวงต้องการให้พี่ร้องเพลงลาวจ่ายพี่ดวงร้องเพลงหน้ากว้างอีใต้เพลงแต่แรกพี่ดวงร้องหน้ากว้างอีใต้แม่ น้ำตาลคนแก้วเหยียดแม่ เพลงก็ออกอัลบั้มไม่ไม่จะลุยไม่ร้อง น้ำตาลคนแก้วเด็กโพมึงนู้ กำเตา เพลงก็ลุยไปใช่ไหมไม่รู้ไหมว่าคิดถึงเว้ยยองเพลงปันดันไอ้เป็ดเจ็ดแม่มโยมันเม็ดนุ่นมาก แม่ก็งามใจโอ้งแล้วไอ้เปี้ยมึง พี่ดวงดองเพลงปล่อยตายนี่
คนจนอย่างพี่ไม่มีอันเป็นอำนาจ
ก็เจ้าอุบาทเจ้าว่าเจ้ารักแม่ก็
แม่แม่
แต่มันกัดปันนี้อะครับเจ็บนี่ พี่ดวงดองเพลงปล่อยได้นี่
โอ้พี่หลวงจะที่ร้องไม่ดีเป็นนักแต่งเพลงนะนี่ นี่เลยทองสุวรรณทอง
ว้ายทองสุวรรณทองเหรอคะ
เอกใจล้านบาว
ไอ้ก็จะได้มาพี่ดวงกันเหรอไอ้เพชรมันบิดใจอ่อนแอกว่า
เอกใจล้านบาวแหละ พี่แต่งเพลงไอ้ร้องไล่เพลงเอกใจ ไอ้เพลงไอ้เดือดจำได้หรือไม่ลาวนองเพลงนี้พี่เอกกับเราพี่หลวงแต่งเองเลย
อ๋อนั่นพี่ดวงแต่งเอง
โอ้ไอ้บอดไอ้ยอดอีพองบ่เราเบ้ ไอ้ก็ไอ้เพลินไอ้บอดไอ้ยอดอีพอง อันบ่เราเบ้พี่หลวงแต่งเองเบ้
เหยียดแม่โบว่าโดนแดงเป๊บ
ใครก็มาต้องไปเพลินไอ้บอดไอ้ยอดอีพอง
ไอ้เพื่อนไอ้ยอดอีพองนี่
มันรู้ว่าจับนั้นควรจะรู้จักมันกันล่ะ แต่ลูกจิตพี่ตั้งเบ้ พี่แต่งเพลงไม่ความว่าดังดังเบ้ อันไม่ความว่านี่ก็ใจดังเด่นที่สุดเลยพี่ร้องเองพี่แต่งเองเบ้
อาจารย์เป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาอาจารย์ไม่ได้ตาพี่ดวงแต่เองอาจารย์ต้องดังแม่นนะคะแต่ถ้าไม่อาจารย์ร้องเพลงคุมแต่นุ้ยนั่นค่ะ
และน้องร้องเพลงกุมนี่น้องเจียเปรีย
เจอพึ่งค่ะ
พึ่งพุ่มพวง
พึ่งแมงวันนี่หยัดแมง กูยอดไก่ข้างตายเจ็ด ยอดจะกูยอดรอบเจ็ดแม่มุงเนี่ยเลยเพชร อุบัติ
โอ้นี่น้องพึ่ง
ค่ะพึ่งค่ะ วันนี้จะร้องเพลงได้แต่วันนี้จะไม่ขายใบกวางไปร่วงรองนะคะรู้จักจะกวางหนาเบาเอกใจค่ะ เออว้าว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  นู่นนายไม่จะเวียน
ไม่ใช่ไหม
ไม่รู้กูกูว่าแกที่เวทเจ้าเจ้ามึง
จักเดียวคนบ่กว่าบ้านนี่กูร้องเพลงเดียวดิ นี่กูนี่ปกเบียร์มาเต็มเป้านี่
แม่มปกตอมมาโบ
อย่าเจ้าเลย
ตอมกี่มูไป พี่ดวงดองเพลงอาจารย์กวางตักเพลงแต่กันอาจารย์อาจารย์พาพี่ดวงไปนอนเลย
อ่านเลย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 
แมว พาพี่ดวงไปนอนอยู่ห้ามชีพ แล้วโยมมาไหนโลเลยยา แทงไม่แทงเปิดว้าย อยากแม่มหลอกว่าจะแนวอาจารย์อ้วมัน ไอ้เพชร มิ่นจิตมือหยัดแม่ลางเขากำมกโซนก็ไม่ออกแล้ว ลางไอ้ไต่โห้งแต่กำมกโซน หยัดแม่มกูว่าใจเป็ดโปรไม่โรงงานก็ไม่ให้มิ่น พี่ดวงดองเพลงแต่กันอย่าเจ๊แต่กับพี่ดวงดองเพลงอะไรมั่งก็
เพลงพี่หลวงแกแล้วนี่เป็นเพลงที่พี่หลวงแต่งให้เอง
อ๋อจริงอะค่ะมันพี่ดวงแต่งเองอะครับเพลงนั้นของเอกชัยอัน
จริงพี่หลวงแต่งเองเพลงพี่หลวงแกแล้ว
ไอ้พี่ดวงร้องให้น้องกวางสักตอนที่ก็
ร้องตั้งเพลงได้เลยว้าย แม่มชาไม้ไม่เอาไปเอง อีเพชร โหโรจริง
ในปีดวงทองเด็ดไปโรคีได้แล้วดิ เห็นเตรียมจะดีเตรียมจะดีลูกโห เห็นใจตะโน
โอ้ย เข้าในหูเลยพี่ดวงเออเด็ดแม่ดังมันเข้าในรูนั้นบ่สิ
เห็นใจ ตะโน
พี่เคยตายแล้วอย่าแม่เพชร จัดอุบาท แล้วกูแรงของจริงโกรธใจ
ไปพ้นไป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 ตรงไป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  เห็นใจ ตะโน
พี่เคยตายแล้ว น้องเออน้องแก้วตายแล้วเรียกเสสิบวา วางนี้แค่ทอ หาหมอว่าช่วยต้มยา ตั้งกินตั้งทา แต่ว่ายังยบกบรัง สักแหวก
คารมเป็นโต รูปล้ออยู่แล้ว สาวสาวก้าวแถว แย่งตีกันตายหลายครั้ง บางสาวขอร้อง อยากทองกับพี่จริงจัง
แต่ต้องผิดหวัง มันแกล้งไม่แค่ง่ายเลย
ลวง ทดลองมาแล้วทุกสิ่ง ลงทุนหาหญิง มานอนพรำโพรดขอดเกย
แต่มันน่าซับใส จับหยัดมันยังทำเจยเมย ปลิด คอพับลับเฉย ไม่เคยตกวักอยากขอ พี่หลวงทำจิตอย่าคิดฟุ้งซ่าน เข้าวัดจะทาน ออกหมายกำหนดการเถิดหนอ ว่าตั้มชาพนกิจ เลิกกิจเลิกการหาดอ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์น รวมเคลื่อนศพดอ สู่เมน
เป็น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 จัดแม่เป็นเป็น แต่แม่จัดเป็น ว่าแล้วเปล็ดมาได้เดี๋ยวแล้ว
อ๋ออ๋อ
ก็แล้วว่าจะทำได้ได้แล้วนวลแบบแบบยาเพชรนี่เออ มันไปอ่านนั่งเจอตอนโม่ว่า